ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ ผมก็ได้ไอตัวนี้มาแล้วนะทุกคนไอตัวหัวฉีดน้ำแรงดันสูงที่เป็นตัวสั้นนะวันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าแต่ละหัวเนี่ยมันทำหน้าที่ยังไงแล้วก็มันน่าซื้อมาไหมทุกคนอันนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณไม่ถึง100 บาทนะ80 บาทนี่แหละประมาณนี้แหละจำไม่ค่อยได้นะกดซื้อไปหลายอย่างนะครับมันจะมีหัวเนี่ยทั้งหมด5สีนะครับถ้าเราไปดูใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะทุกคนแบบที่มีสายห้อยแบบที่ไม่มีแบบนี้นะอันนี้ก็คือแบบที่ไม่มีสายห้อยก็มีหลายสีกว่านี้ก็มีนะบางอันก็มี7สีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสีชมพูแล้วก็สีฟ้าอะไรขึ้นมานะอันนี้ผมซื้อมามันจะเป็น5ตัวนะครับ5สีนะวัสดุนะครับที่ผมอ่านสเปคมานะก็คือวัสดุทำจากโลหะนะสแตนเลสแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลาสติก ABS นะตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวเนี่ยจะเป็น40องศานะ40องศาหมายถึงว่าระยะการกระจายของน้ำอ่ะ40องศานะมันจะมีหลายหลายองศานะทุกคนไอตัวนี้จากที่ดูเกรดงานนะไม่ถึง100 บาทก็ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะทุกคน ดูแบบอย่างดูตัวเนี้ย เนี่ยตรงสีดำเนี่ยไอตรงการตัดข้างในเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนมันอาจจะยังมีเศษพวกเศษครีบอ่ะเขาเรียกครีบอ่ะของการตัดอยู่นะครับนี่นะก็ไม่ถึง100 บาทอ่ะก็คงทำได้ประมาณนี้นะแต่ไอตัวข้อต่อตรงเนี้ยถือว่างานดีนะทุกคน เนี่ยถือว่างานโอเคเลยนะครับเนี่ย ก็ดูดีเลยนะ ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นข้อต่อ 1/4 นะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นข้อต่อ25องศานะก็คือองศาของน้ำจะกระจายอยู่ที่25องศานะทุกตัวเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกันครับต่างกันแค่ที่องศาการฉีดนะว่ามันจะกระจายมากกระจายน้อยอย่างเช่นสีแดงเนี่ยก็จะออกเป็นเส้นตรงนะสีแดงก็จะเป็นรูรูเดียวนะส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นแบนๆใช่ไหมทุกคนอ่ะ ทีเนี้ยมันก็จะมีหลายองศานะอย่างสีนี้ก็15องศาเห็นไหมมันก็จะทำมาแตกต่างกันนิดหน่อยอ่ะสีขาวนี่ก็40ก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวผมจะไปฉีดให้ดูนะ ไอตัวเนี้ยใส่กับปืนเราได้เลยของปืนของเราเนี่ยเป็นตัวปลดเร็วอยู่แล้วนะครับเราซื้อข้อต่อมาแล้วนะเราก็ดึงตัวนี้ลงไปนะแล้วก็เอาตัวนี้สวมลงไป มันก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่สั้นๆดูน่ารักน่ารักแบบนี้นะไอตัวนี้เหมาะกับอะไรนะครับเหมาะกับการฉีด สิ่งที่ไม่ซับซ้อนมากอย่างเช่นแบบ ฉีดของต่อหน้าล้างรถแต่ถ้าไปล้างแอร์ที่ต้องเข้าซอกเข้าซ้อนเยอะๆอันนั้นก็ต้องใช้หัวล้างแอร์ที่มันเป็นโค้งเป็น90องศาเป็นอะไรอย่างนี้นะก็ตามนั้นนะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้ล้างของข้างนอกอ่ะอย่างเช่นแบบโครงแอร์ล้างพัดลมล้างรถล้างซุ้มล้อล้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยสามารถใช้ได้นะเพราะมันก็สะดวกดีสั้นๆนะครับบีบตรงนี้ก็พุ่งออกได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปฉีดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนฉีดกันเลยนะ ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสนะว่าหัวฉีดแต่ละอันนะครับ มันทำหน้าที่ยังไงนะครับ ตัวแรกนะที่จะเทสก็คือสีแดงครับ สีแดงเนี่ย0 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า0 องศามันจะเป็นประมาณไหนนะ จากความคิดเห็นก็น่าจะออกเป็นเส้นตรงนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวลองเสียบไปดู นี่ นะ เดี๋ยวเราไปลองฉีดกันดูนะครับ0 องศาเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ออกไกลนะ ทุกคนออกไกลประมาณเมตร2 เมตรอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย ส่วนตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ 15 องศานะครับ ตัวสีส้มนะ 15 องศานะ 15 องศาสีส้มนี่ก็ถือว่าไม่กว้างมาก ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะ โอเคเลย สีเขียวอะ25 องศานะ เดี๋ยวเราไปดู 25 องศามันประมาณไหน สีเขียว 25 องศาก็ประมาณนี้แหละ ไม่ ได้กว้างมาก แต่ว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคเลย เอาไว้ล้างรถ เอาไว้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวต่อไปนะ เมื่อกี้สีเขียว 25 นะครับ ตัวนี้40 องศานะ 40 องศาก็ประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ40 องศากับ 25 เนี่ย ผมมองว่ากำลังดีนะทุกคน กำลังโอเคเลย เอาไว้ล้างรถฉีดพวกพัดลมฉีดพวกโครงแอร์อะไรเงี้ยโอเคนะ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็รัศมีระหว่างตรงขอบมันอะขอบจนไปเข้าข้างในอะม่านน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะคมแล้วก็สม่ำเสมอกันดีนะครับ เดี๋ยวฉีดให้ดูอีกทีนึง 40 องศาเนี่ยถือว่าโอเคนะ 40 กับ 25 นี่รู้สึกชอบนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเป็นตัวที่ไม่มีองศาบอกนะ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะถูกแบบตัดออกมาเป็นประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราไปฉีดกันดูนะว่ามันจะใช้ทำอะไรนะครับ เป็นน้ำแบบ ไอตัวนี้เป็นเหมือนแบบว่าตัวล้างอ่ะ ตัวเอาไว้ล้างมือล้างรถอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าไม่ค่อยเหมาะกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ได้รีดแรงดันน้ำออกมานะ มันอาจจะทำให้เครื่องแรงดันสูงเนี่ยทำงานหนักกว่าปกตินะครับ ก็ส่วนตัวคิดว่าชอบ2ตัวนี้นะ นี่นะครับ 2 ตัวนี้ ตัวสีเขียวกับสี ขาวนะ 40 กับ 25 นะกำลังดีนะครับ ม่านน้ำกำลังสวยนะ ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้รีวิวผิดพลาดอะไรไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ